สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรออนไลน์กับดิฉันช่อเอื้องดลชนกจันทรงทำหน้าที่ดำเนินรายการ พบกันในทุกๆวันกับช่วงเวลาดีๆเช่นนี้ ช่อเอื้องนำเรื่องราวทางด้านงานเกษตร เทคโนโลยี และก็นวัตกรรมที่น่าสนใจนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ผ่านทางด้านสถานีโทรทัศน์ MOAC TV ค่ะนำเรื่องราวดีๆเช่นนี้มาฝากกันเกษตรกรไทยก้าวไกลทันเทคโนโลยี ช่วงแรกนะคะเป็นในเรื่องราวของข่าวสารทางด้านงานเกษตรนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันค่ะข่าวแรกในวันนี้เป็นเรื่องราวของทางด้านสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยค่ะได้จับมือนะคะกับทางด้านมหาวิทยาลัยแม่โจ้ผลักดันในเรื่องราวของผลงานวิจัยที่น่าสนใจต่างๆและที่สำคัญนะคะก็ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับงานวิจัยเพิ่มเติมอีกด้วยติดตามได้ในข่าวแรกของเช้าวันนี้ค่ะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันจรัสเรี่ยวเดชะรองผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยเปิดเผยว่าสกว.ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ดำเนินโครงการระบบการสร้างอาชีพการเลี้ยงไก่ประดู่หางดำอย่างยั่งยืนและได้นำผลงานวิจัยดังกล่าวมาถ่ายทอดเป็นองค์ความรู้ทางการเกษตรแก่ประชาชนและเกษตรกรในงานแม่โจ้ แปดสิบ ปีฝากความดีในแผ่นดินซึ่งจัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในโอกาสครบรอบ แปดสิบ ปีโครงการวิจัยดังกล่าวเป็นงานวิจัยที่สามารถตอบสนองความต้องการของชุมชนได้อย่างแท้จริงโดยมีการส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้สู่เกษตรกรในพื้นที่การผลิต เจ็ด จังหวัดได้แก่ เชียงใหม่ ลำปาง เชียงราย แม่ฮ่องสอน น่าน แพร่ และเพชรบุรี ในการนำองค์ความรู้ไปบูรณาการ ด้านการผลิตไก่พื้นบ้าน สร้างอาชีพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตทั้งนี้มีเกษตรกรกว่า สองร้อย รายที่เข้าร่วมโครงการ และสามารถสร้างรายได้เสริมให้แก่ครัวเรือนจากผลผลิตที่มีลักษณะการผลิตโดยวิถีธรรมชาติที่มีความปลอดภัย เป็นที่รับรู้และตอบรับจากตลาด จนขยายโอกาสทางการตลาดสู่ตลาดระดับกลางและระดับบน จนสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีตราสัญลักษณ์ทางการค้าไก่นิลล้านนา ในเรื่องราวของงานวิจัยต่างๆนะคะ ก็เพื่อเป็นการพัฒนาในเรื่องของวงการเกษตร และต่อไปก็คือการพัฒนาประเทศของเราค่ะ เรื่องราวดีๆอย่างนี้นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เดินทางไปที่ข่าวที่สองกันบ้างค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเด็กเนี่ยนะคะเป็นอนาคตของชาติและที่สำคัญทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ด้วยนะคะ อย่างวันเด็กที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็มีงานดีๆค่ะเกิดขึ้นกับงานเด็กไทยหัวใจเกษตร สิบเอ็ด นำมาฝากคุณผู้ชมการติดตามได้ในข่าวที่สองค่ะ นายชวลิตชูขจร ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดงาน เด็กไทยหัวใจเกษตร สิบเอ็ด ขึ้นที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปทุมธานี ภายใต้แนวคิด MOAC เด็กไทยหัวใจเกษตร เป็นเด็กมีวินัย ตั้งใจจัดเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปี ของวันเด็กไทยหัวใจเกษตรทุกหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมกับเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน จัดกิจกรรมองค์ความรู้ต่างๆให้แก่เด็กๆ โดยผ่านการแสดง การเล่นเกม การละเล่นทางวัฒนธรรมและบันเทิง รวมทั้งจัดอาหารเครื่องดื่ม และของรางวัลนับแสนๆชิ้น มอบให้แก่เด็กทุกคนที่มาเที่ยวงาน เด็กๆทุกคนได้รับความสนุก กินอิ่ม และมีของติดไม้ติดมือกลับบ้านทุกคนค่ะ ช่วงนี้นะคะ กิจกรรมดีๆอย่างนี้ทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ เดินทางไปที่ข่าวสุดท้ายกันบ้างค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีในเรื่องราวของการส่งออกของผลไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านภาคตะวันออก ซึ่งตรงนี้ก็มีการคาดการณ์นะคะ ว่าจะมีการส่งออกในเรื่องของผลไม้เนี่ยนะคะ ทะลุถึง เจ็ดแสน ตันด้วยกัน ติดตามได้ในข่าวสุดท้ายของเช้าวันนี้ค่ะ นายพลเชษฐ์ราโช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขต หก ชลบุรี เปิดเผยว่า สสค หก ได้ดำเนินการความร่วมมือกับสำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขต สาม จังหวัดระยอง ในการบูรณาการเพื่อจะทำข้อมูลปริมาณการผลิตไม้ผลเอกภาพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำหรับใช้ประกอบการวางแผนบริหารจัดการตั้งแต่ต้นฤดู โดยคณะทำงานสำรวจข้อมูลไม้ผลเศรษฐกิจภาคตะวันออก ได้พยากรณ์ผลผลิตไม้ผลภาคตะวันออกจำนวน สี่ ชนิด คือ ทุเรียน เงาะ ลองกอง มังคุด ในพื้นที่ สาม จังหวัดได้แก่ จันทบุรี ระยอง และตราด ซึ่งเป็นแหล่งผลผลิตสำคัญของประเทศ เพื่อใช้เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการวางแผนบริหารจัดการผลไม้ ทั้งนี้ การบูรณาการจัดทำข้อมูลไม้ผลเอกภาพดังกล่าว สสค หก และ สสค สาม รวมทั้งสำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรี ระยอง และตราด ได้บูรณาการร่วมกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้กำหนดแผนปฏิบัติงานสำรวจข้อมูลเชิงลึกในพื้นที่ ระหว่างวันที่ หกถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงขอความร่วมมือจากเกษตรกรผู้ปลูกพืชทั้ง สี่ ชนิด ในการตอบแบบสอบถามกับเจ้าหน้าที่ อันจะเป็นประโยชน์ในการวางแผนการบริหารจัดการ มาตรการและนโยบายทางการเกษตรต่อไปค่ะ ถ้าอย่างไรแล้วนะคะ ขอความร่วมมือค่ะกับทางด้านเกษตรกรนะคะ ที่มีทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยไปสอบถามข้อมูลค่ะ ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยนะคะ เพื่อจะนำมาพัฒนาแล้วก็มีการบริหารจัดการเพื่อให้ระบบเนี่ยนะคะ เป็นระบบมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆเช่นนี้จากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำหรับช่วงนี้ช่อเอื้องขออนุญาตพักเบรกกันสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันในเรื่องราวของเทคโนโลยีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่สองกับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะพบกับช่อเอื้องนะคะทำหน้าที่กันต่อหลังจากช่วงที่แล้วนะคะอัปเดตในเรื่องราวของข่าวสารกันไปแล้วเรียบร้อยพอพูดถึงในเรื่องราวของนวัตกรรมวันนี้ค่ะเป็นเครื่องที่มีชื่อเครื่องว่าเครื่องค้นหูกแบบกึ่งอัตโนมัติที่สำคัญนะคะเครื่องนี้บางคนบอกเอ๊ะช่อเอื้องอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่แล้วก็อยากจะทำความรู้จักเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะช่อเอื้องมีผู้เชี่ยวชาญค่ะมาให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องนี้กันนะคะเดี๋ยวไปพูดคุยกับทางด้านท่านอาจารย์กันค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ อาจารย์ช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสมนึกมังกระครับอ่าครูชำนาญการพิเศษวิทยาลัยเทคนิคลำพูนครับผม
ค่ะอาจารย์คะตอนนี้ที่ลำพูนอากาศเป็นยังไงบ้างคะ
หนาวมากเลยครับผม
หนาวมากเลยใช่ไหมคะยิ่งเช้าวันนี้ยิ่งหนาวเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับผมครับ ครับผมครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้ช่อเอื้องแล้วก็ทางรายการนะคะขออนุญาตรบกวนอาจารย์พูดคุยถึงในเรื่องของเครื่องค้นหูกแบบกึ่งอัตโนมัติอันนี้น้องเอื้องเรียกชื่อถูกไหมคะอาจารย์คะ
อ่าถูกต้องครับผมถูกต้องครับ
ค่ะ เครื่องนี้เขาเอ่อมีที่มาเครื่องยังไงคะอาจารย์
เอ่อเครื่องนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องที่ใช้ในการค้นหูกนะครับ เอ่อหลายคนอาจจะยังสงสัยว่าเอ๊ะค้นหูกมันคืออะไร
ค่ะ
เอ่อค้นหูกเนี่ยมันเป็นคำตามพจนานุกรมนะครับ ซึ่งในภาษาถิ่นในแต่ละท้องถิ่นอาจจะเรียกชื่อแตกต่างกันออกไปเป็นต้นว่าบางที่ก็เรียกว่าค้นเครือบางที่ก็เรียกว่าโวนหูก โวนเครือสาวเครือขินหูกอะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะ อืมแล้วทีนี้คำว่าหูกนี่คือเขาใช้กับอุปกรณ์อะไรหรือว่าเอ่อสิ่งใดคะอาจารย์คะ
เอ่อการค้นหูกจะเป็นกระบวนการในการเตรียมเส้นด้ายสำหรับที่จะนำไปทอผ้าครับ
อ๋ออ๋อเจ้าตัวหูกที่เขาเอาไว้ปั่นปั่นด้ายอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะอาจารย์คะ
อ่าจริงๆจริงๆหูกเนี่ยมันเป็นเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทอผ้านะครับแต่ว่า
ค่ะอาจารย์
ศัพท์ที่เขาเขาเรียกค้นหูกเนี่ยเอ่อจะเป็นศัพท์ที่ใช้เรียก ขั้นตอนหนึ่งของการเตรียมเส้นด้ายเพื่อที่เอาไปทอผ้าครับผม
อื มเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเอ่อนำมาใช้ในเครื่องนี้เป็นขั้นตอนนั่นเองใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วที่มาของเครื่องนี้อาจารย์มีการเริ่มต้นประดิษฐ์อย่างไรคะอาจารย์คะ
อ่าที่มาของเครื่องนี้อ่าขอขอเท้าความนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของของปัญหาที่เกิดขึ้นเนาะที่ที่จะทำเครื่องนี้นะครับ
ค่ะ
เอ่อสืบเนื่องจาก ในในการการทอผ้าเนี่ยนะครับก็จะมีการเตรียมเส้นด้ายเส้นด้ายที่เอ่อเตรียมในการทอผ้าก็จะมีสองลักษณะด้วยกันก็คือได้ด้ายเส้นยืนกับด้ายเส้นพุ่งนะครับ ในส่วนของด้ายเส้นยืนเนี่ยเอ่อมันจะต้องเตรียมเส้นด้ายให้มีจำนวนเส้นด้าย เหมาะสมหรือเพียงพอหรือเท่ากับจำนวนช่องฟันเฟืองที่เขาจะใช้ทอผ้าเนี่ยนะครับ รวมทั้งมีความยาวตามความยาวที่ต้องการก็คือความยาวของผ้าที่เราจะทอเนี่ยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วชาวบ้านที่ ที่เขาทำกันอยู่เนี่ยนะครับเขาจะใช้เครื่องมือเครื่องมือแบบแบบพื้นๆเลยซึ่งซึ่งน่าจะเป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดกันมาตั้งแต่โบราณนะครับเครื่องมือตัวนี้เนี่ย ก็มีชื่อเรียกเฉพาะของเขาอีกเหมือนกันโดยทั่วไปเขาจะเรียกว่าเฝือนะครับ
ค่ะ
เฝือหรือบางที่ก็จะเรียกว่าม้าค้นหูกบางที่ก็จะเรียกว่าม้าสาวประมาณนี้ครับ
ค่ะ
การการใช้เฝือตัวนี้จะใช้วิธีการดึงเส้นด้ายโยงกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเพื่อให้ได้ความยาวของด้ายตามที่ต้องการครับเช่นเจ็ดสิบเมตรหนึ่งร้อยเมตรสองร้อยเมตรอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ซึ่งในในการเดินโยงเส้นด้ายเนี่ยครับกว่าที่จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยเราเรียกว่าเครือหูกครับผม
อ๋อค่ะ
ไอ้เจ้าเครือหูกตัวนี้เนี่ยก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือการหวีการร้อยฟันหวีเก็บตะกอผูกโยงตะกอและกว่าที่จะเอาไปถึงขั้นตอนการทออีกหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันอันนี้เป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับขั้นตอนการทอผ้าเนี่ยมันจะมีขั้นตอนที่เยอะมากๆเลยครับซึ่งแต่ละขั้นตอนก็มีความสำคัญสำคัญมากๆเลยซึ่งจะส่งผลต่อคุณภาพของผ้าที่ทอออกมาได้ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยชาวบ้านเราจะเน้นในเรื่องของผ้าทอมือเป็นหลักเพราะว่าผ้าทอมือเนี่ยเราถือว่าเป็นงานหัตถกรรมที่ที่ทรงคุณค่าแล้วก็มีอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศไทยแต่ละที่ก็จะมีชื่อเรียกมีเอกลักษณ์เด่นๆของเขาที่แตกต่างกันออกไปเช่นผ้าทอเกาะยอผ้ามัดหมี่ผ้าไหมยกดอกในในส่วนของลำพูนเองเนี่ยที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นผ้าไหมยกดอกครับผม
อืมค่ะแล้วทีนี้ค่ะ
ตอนจะค่อนข้างจะเยอะครับผม
ค่ะอาจารย์คะทีนี้เจ้าตัวตัวหูกตัวค้นหูกเนี่ยพอมีเครื่องมาแล้วอาจารย์ใช้คือไปพบหรือว่าไปมีแนวคิดยังไงคะถึงนำมาประดิษฐ์เป็นเครื่องนี้คะอาจารย์
อ๋อแนวคิดแนวคิดเดี๋ยวผมท้าความนิดนึงนะครับแนวคิดก็คือพอเห็นชาวบ้านเขาเดินโยงเส้นด้ายเยอะๆแล้วเหนื่อยมากเลยนะครับชาวบ้านเขาเขาเขาบ่นให้ฟังเหนื่อยมากเลยกว่าที่จะได้เครือหูกออกมาสักเครือหนึ่งเนี่ยเขาบางทีเขาเดินเป็นสิบกิโลเมตรเลยนะครับ
ค่ะ
เดินโยงเส้นด้ายกลับไปกลับมากลับไปกลับมานี่นะครับ นับเป็นระยะทางแล้วร่วมสิบกิโลเมตรได้ครับกว่าจะได้เครือหูกออกมาเครือหนึ่ง
อืม
ทีนี้พอเห็นเห็นปัญหาอย่างนี้ก็มานั่งวิเคราะห์ว่าเอ๊ะเราจะจะมีวิธีการใดที่จะไม่ต้องให้ชาวบ้านได้เดินอีกแล้ว น่าจะใช้เครื่องมือเข้ามาช่วยก็เอาหลักวิชาทางด้านเครื่องกลเข้ามาประยุกต์ครับผม
ค่ะ
จากการเดินโยงไปโยงมาก็ประยุกต์เอาการการหมุน จากด้ายที่โยงไปโยงมาก็เอามาเป็นการหมุนพันรอบ วงล้ออะไรสักอย่างหนึ่ง จนกระทั่งได้ความยาวตามที่ต้องการนะครับนี่คือคือหลักการสำคัญของของเครื่องนี้ครับ
ค่ะอาจารย์คะทีนี้เวลาที่อาจารย์บอกว่าเราใช้เราเปลี่ยนเราประยุกต์จากการที่ชาวบ้านเดินใช่ไหมคะแล้วมาเปลี่ยนเป็นวัสดุเอ่อขออภัยเป็นอุปกรณ์ตัวนี้แต่ว่าผลผลิตที่ได้ออกมาใกล้เคียงกับสิ่งที่สิ่งที่เขาทำมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม ผลผลิตโอเคเลยครับ
ค่ะ
สามารถลดระยะเวลาในการการค้นหูกได้เยอะพอสมควรนะครับ แต่ที่สำคัญที่ที่ถูกใจชาวบ้านมากๆเลยก็คือ
ค่ะ
ไม่ต้องเดินอีกแล้ว ความเหนื่อยจากการเดินความเมื่อยล้าจากการเดินโยงเส้นด้ายกลับไปกลับมาก็คือไม่มีแล้วอะครับนั่งเฝ้าเครื่องอย่างเดียวครับ
อืม อ๋อก็เลยออกมาเป็นเครื่องนี้ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะอาจารย์คะทีนี้มาพูดถึงในเรื่องราวของตัวเครื่องกันบ้างตัวเครื่องนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ ตัวเครื่องมีส่วนประกอบหลักๆก็จะมีตัวโครงเครื่องนะครับเป็นตัวโครงเครื่องเป็นที่ยึดชิ้นส่วนต่างๆเข้าด้วยกันส่วนที่สองตัวต่อไป ผมตั้งชื่อให้ว่าเป็นชื่อว่ากงล้อม้วนด้ายครับเป็นส่วนที่ใช้ในการพันเส้นด้ายรอบๆกงล้อม้วนด้ายจากเดิมที่ต้องเดินโยงไปโยงมาก็นำด้ายมาพันรอบกงล้อม้วนด้ายนี้นะครับ
อืม
แล้วส่วนส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของ อุปกรณ์เก็บไขว้ อุปกรณ์เก็บไขว้ตัวนี้เนี่ย ในในขั้นตอนการค้นหูกที่ชาวบ้านทำกันอยู่เนี่ย เมื่อค้นหูกไปจนทั้งถึง ครึ่งทางนะครับครึ่งทางของแต่ละเส้นเนี่ยก็จะมีการเก็บไขว้ก็คือการทำห่วงมีลักษณะคล้ายๆเลขแปดนะครับเพื่อเพื่อเอาไปใช้ในการทอต่อไปเพราะว่าในการทอเนี่ยด้ายจะต้องสลับกันขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณช่อเอื้องพอนึกออกไหมครับ
ค่ะอาจารย์
เส้นเส้นด้ายจะมีการสลับขึ้นลงขึ้นลงอยู่เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการการทำห่วงไว้
ค่ะค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็ก็ดึงเส้นด้ายกลับมาที่เดิมซึ่งถ้าเป็นเครื่องก็เครื่องก็จะม้วนกลับมาที่เดิมเพราะฉะนั้นเครื่องก็จะหมุนทั้งสองทิศทางนะครับคือทิศทางไปแล้วก็ทิศทางกลับครับผม
อืมก็คือช่วยในเรื่องของการย่นระยะเวลาในการทำด้วยแล้วก็ย่นระยะทางที่ที่เกษตรกรจะใช้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ
คือช่วยช่วยขจัดปัญหาเรื่องเรื่องความเมื่อยล้าคือไม่ต้องออกแรงอีกแล้วเนี่ยครับ และที่สำคัญก็คือเร็วกว่าวิธีเดิมด้วย
อืม ค่ะทีนี้อุปกรณ์ทั้งหมดตัวเครื่องนี้มาถึงโครงสร้างเขาบ้างอาจารย์คะโครงสร้างของเครื่องนี้พออาจารย์พูดว่าเวลาที่เกษตรกรต้องเดินอาจจะต้องเดินในระยะไกลแล้วตัวโครงสร้างของเครื่องล่ะคะมันจะต้องใหญ่หรือว่ามันจะต้องมีขนาดประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์ถึงจะสามารถทำ
ครับ อ๋อโครงสร้างของครับผมโครงสร้างของเครื่องความกว้างเอ่อความกว้างประมาณเอ่อเดี๋ยวนะครับผมจำตัวเลขไม่ได้ความกว้างประมาณเอ่อเก้าสิบห้าเซนครับสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซน ความยาว โทษทีนะครับความกว้างเก้าสิบห้าเซนสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าและสูงโทษทีสูงประมาณแปดสิบห้าเซนแล้วก็ความยาวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนเท่านั้นเองครับ
อ๋อ
ก็ประมาณโต๊ะโต๊ะทำงานเนี่ยนะครับประมาณโต๊ะทำงาน
ค่ะ ตัวเครื่องก็ไม่ใหญ่มากนะคะอาจารย์
ขนาดของเครื่องนะครับ ครับผมครับแต่ว่าถ้าเป็นของชาวบ้านที่ใช้เดิมที่ผมเรียนเมื่อกี้ก็คือเครื่องมือที่เรียกว่าเฝือหรือม้าค้นหูกเนี่ยนะครับเขาใช้พื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับ
ค่ะ
ความยาวเนี่ยที่ใช้กันอยู่ก็ประมาณห้าเมตรนะครับความกว้างก็ประมาณสองเมตรนะครับ
โอ้โฮ
พื้นที่ที่การทำงานนะครับของดั้งเดิมที่ที่ชาวบ้านใช้อยู่นะครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วทีนี้พออาจารย์บอกว่าตัวเครื่องนี้มีย่อขนาดมาที่อาจารย์คิดค้นมาเป็น เอ่อ ขนาดเท่ากับ เอ่อ โต๊ะทำงานใช่ไหมคะ อย่างนี้เกษตรกรก็สามารถจะเอาไปตั้งไว้บริเวณไหนที่ประหยัดพื้นที่กว่าเดิมได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช้พื้นที่ประหยัดเยอะเลยครับ
อืม อาจารย์คะทีนี้อีกหนึ่งเรื่องตัวนี้อาจารย์ใช้คำว่ากึ่งอัตโนมัติ สาเหตุที่ต้องใช้คำว่ากึ่งอัตโนมัติเพราะอะไรคะอาจารย์คะ
ครับผมครับ ที่ใช้กึ่งอัตโนมัติก็เพราะว่าในกระบวนการเก็บไขว้ขั้นตอนของการเก็บไขว้นะครับในขั้นตอนการค้นหูกมันจะมีขั้นตอนหนึ่งซึ่งเรียกว่าขั้นตอนการเก็บไขว้ก็คือการทำห่วงให้กับเส้นด้ายที่ที่ถึงจุดกึ่งกลางแล้วนะครับกึ่งกลางของความยาวเส้นด้ายเนี่ยนะครับแล้วก็จะ
ค่ะ
พับครึ่งเส้นด้ายว่างั้นเถอะครับ ลักษณะก็คือทำเป็นเลขแปดอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ตรงนี้เราเรียกว่าการเก็บไขว้การเก็บไขว้เนี่ย
อืม
เราจะใช้คนเข้าไปช่วยก็คือใช้ยังคงใช้มือ เหมือนเดิม
ค่ะ
ก็เลยเรียกชื่อว่ากึ่งอัตโนมัติส่วนการเดินโยงเส้นด้ายไปมาไปมาไม่ต้องใช้แล้วครับคือให้เครื่อง หมุนทำงานไปได้เลยไงครับ
อืม อย่างนี้นี่เองเรียกว่าโครงสร้างคร่าวๆของเขานะคะก็ย่อขนาดลงประหยัดในเรื่องของเนื้อที่แล้วก็เวลาแล้วก็ประหยัดแรงของผู้ใช้ด้วยนะคะอาจารย์
ครับผม ครับ ครับครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะน้องเอื้องกับช่อเอ่อน้องเอื้องกับท่านอาจารย์นะคะขออนุญาตพักเบรกกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะอาจารย์ถือสายรอสักครู่นะคะ
ครับผมครับ
ค่ะเราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงกับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะอยู่กับช่อเอื้องนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์พูดคุยกันต่อในเรื่องราวของเครื่องค้นหูกที่เรียกได้ว่าจากปกติแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์บอกแล้วค่ะว่าเกษตรกรเนี่ยนะคะเวลาจะใช้งานเนี่ยจากเดิมเนี่ยนะคะเครื่องต้นแบบของเขาเอ่อขออภัยเครื่องที่เขาเคยใช้มาเนี่ยใช้ระยะทางใช้เวลาในการทำเนี่ยค่อนข้างที่จะนานแต่พออาจารย์มาประดิษฐ์เครื่องค้นหูกแบบกึ่งอัตโนมัตินำไปให้เกษตรกรใช้แล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะก็สามารถทำให้เกษตรกรเนี่ยประหยัดในเรื่องราวของเวลาแล้วก็แรงในการใช้งานรวมไปถึงพื้นที่ในการติดตั้งเครื่องด้วยแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะมาพูดถึงในเรื่องราวของประสิทธิภาพของตัวเครื่องนี้กันบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยกับท่านอาจารย์ต่อเลยนะคะอาจารย์อยู่ในสายนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ อาจารย์คะขออนุญาตถามเมื่อกี้พอเราทราบกันไปแล้วล่ะว่าเขาสามารถช่วยทุ่นในเรื่องของเวลาแรงงานได้แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องทราบนั่นคือในเรื่องของประสิทธิภาพของเครื่องค่ะอาจารย์จากเดิมเครื่องที่ชาวบ้านเขาใช้กันอยู่เดิมกับเครื่องนี้ประสิทธิภาพเขาแตกต่างกันมากไหมคะ
ก็พอสมควรอยู่ครับในเรื่องของประสิทธิภาพพูดถึงเรื่องเวลานะครับ เวลาก็จะสามารถทำงานได้เร็วกว่าวิธีเดิม วิธีเดิมก็คือใช้เครื่องมือพื้นฐานตามภูมิปัญญาของชาวบ้านเนี่ยครับ สามารถ ย่นระยะเวลาได้ไปประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
ทีนี้ในส่วนของครับผม
ค่ะ ต่อเลยค่ะท่านอาจารย์
ครับ ในส่วนของ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของค่าไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเครื่องนี้เราใช้ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนมอเตอร์ เป็นพลังงานให้กับมอเตอร์นะครับ ค่าไฟฟ้า ก็จะใช้ค่าไฟฟ้าอยู่ประมาณชั่วโมงละเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ ประมาณคิดคิดเป็นค่าไฟฟ้าแล้วนะครับ
อืมอาจารย์คะทีนี้พอพูดถึงตัวค่าไฟฟ้าขออนุญาตถามในเรื่องของตัวพลังงานของเครื่องที่นำมาใช้เราใช้เป็นมอเตอร์ใช้เป็นอะไรคะอาจารย์
ครับ ใช้เป็นมอเตอร์ครับมอเตอร์เศษหนึ่งส่วนสี่แรงม้าซึ่ง ชาวบ้านก็ใช้กันอยู่ทั่วไป อย่างเช่นใช้กับพวกปั๊มน้ำอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
เป็นมอเตอร์ที่ที่หาได้ซื้อได้ง่ายๆอยู่แล้วครับ
ค่ะทีนี้พอพูดถึงในเรื่องของการใช้กำลังงานไฟฟ้าจะต้องมีในเรื่องของระยะเวลาในการเดินเครื่องแน่นอนเอ่อระยะเวลาในการเดินเครื่องเนี่ยเขาสามารถเดินเครื่องได้นานแค่ไหนคะอาจารย์
ครับผม สามารถเดินเครื่องได้ทั้งวันเลยครับแปดชั่วโมงสามารถเดินได้เลยครับ
ค่ะ โอ้ทั้งวันเลยเหรอคะอาจารย์
ครับผมครับผมได้เลยครับ
ก็คือสมมติว่าเราเปิดเครื่องไว้เกษตรกรผู้ปฏิบัติงานก็นั่งประจำตัวเครื่องเลย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็คอยเก็บไขว้เมื่อถึงเวลาเก็บไขว้เพราะว่ากึ่งอัตโนมัติใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
พอถึงจุดที่เก็บไขว้เกษตรกรก็ลุกขึ้นไปเก็บไขว้ใช้เวลาเก็บไขว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีก็เสร็จแล้วครับ
อืม
หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เครื่องเดินต่อไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอาจารย์คะทีนี้ตัวขั้นตอนการเก็บไข้นี่เขามีเอ่อเขาเรียกว่าสัญญาณบอกไหมคะหรือว่ามันมีอะไรบอกไหมคะว่าถึงเวลาที่เราจะต้องไปเก็บแล้ว
อ๋อพอเวลาเครื่องหมุนหมุนไปพอครบตามความยาวของเครือหูกที่ที่กำหนดไว้นะครับปกติก็จะมีที่ตัวตั้งความยาวไว้ให้ครับพอถึงระยะความยาวที่เราตั้งไว้เครื่องก็จะหยุดโดยอัตโนมัติครับพอเครื่องหยุดเราก็ไปเก็บไขว้ได้เลยหลังจากเก็บไขว้เสร็จเราก็เลือกสวิตช์กลับ
อ๋อ อ๋อ
เพื่อเปิดเครื่องให้ทำงานเพื่อหมุนย้อนกลับมาจุดตั้งต้นใหม่เนี่ยครับเพราะการทำงานก็จะหมุนกลับไปกลับมากลับไปอย่างกลับมาอย่างนี้จนกระทั่งได้เครือหูกตามที่เราต้องการนะครับผม
อืม ค่ะทีนี้ขออนุญาตถามอย่างนี้ค่ะอาจารย์ตัวเครื่องนี้ณปัจจุบันนี้อันนี้คือเครื่องต้นแบบไหมคะหรือว่าเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะอาจารย์
อ่าเป็นเครื่องต้นแบบครับผมเป็นเครื่องต้นแบบอยู่
ค่ะ เอ่อแต่แล้วในอนาคตมีการพัฒนาหรือว่ามีแนวคิดที่จะต่อยอดเขาอย่างไรไหมคะอาจารย์คะ
การพัฒนาต่อยอดก็น่าจะเป็นในเรื่องของ อุปกรณ์เก็บไขว้ครับซึ่งค่อนข้างจะ ยากอยู่พอสมควรนะครับผม
อืม
การเก็บไขว้ให้เก็บไขว้อัตโนมัติไปเลยเพราะฉะนั้นแนวทางการพัฒนาต่อก็จะเป็นเครื่องค้นหูกแบบอัตโนมัติไปเลยครับคือเกษตรกรไม่ต้องเข้าไปมีเอ่อไม่ไม่ต้อง เอ่อไม่ต้อง ไปเก็บไขว้ด้วยมืออีกแล้วเนี่ยครับคือให้เครื่องจัดการเองทั้งหมดแต่มุมมองของผมผมมองอีกอีกอีกลักษณะหนึ่งนะครับคือว่าเอ่อ
อืม
ถ้าในลักษณะของการเอ่อทำให้เครื่องเป็นอัตโนมัติไปทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของอุตสาหกรรมไฟครับ
อืม
ซึ่งอาจจะไม่เหมาะสำหรับชาวบ้านสักเท่าไหร่นะครับ
อืม
แล้วแน่นอนว่าต้นทุนของเครื่องก็จะค่อนข้างจะสูงขึ้นพอเยอะพอสมควรนะครับถ้าถ้าจะทำให้เป็นอัตโนมัตินะครับ
ค่ะทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าอาจารย์พูดถึงในเรื่องของต้นทุนของตัวเครื่องณปัจจุบันนี้เครื่องต้นแบบที่อาจารย์พูดถึงตอนนี้ใช้ราคาต้นทุนในการประดิษฐ์รวมไปถึงอุปกรณ์เนี่ยประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์คะพอจะพอจะแจ้งได้ไหมคะ
ต้นทุนตอนนี้ผมมีการผลิตจำหน่ายไปบางส่วนแล้วนะครับตอนนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่เครื่องละ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทครับผม
อืม ตัว หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทอันนี้คือราคาที่รวมอุปกรณ์การ
ครับผม
ฝึกหัดทุกอย่างแล้วเรียบร้อย
ครับรวมทุกอย่างเบ็ดเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ
รวมถึงการดูแลรักษาตัวเครื่องด้วยไหมคะอาจารย์
รวมถึงการดูแลรักษาตัวเครื่องด้วยครับ
ทีนี้ การดูแลรักษาตัวเครื่องตัวนี้มีการดูแลรักษาอย่างไรคะอาจารย์คะ
ปกติการดูแลรักษาตัวเครื่องก็ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็คือรักษาความสะอาด อย่าให้มีฝุ่นเกาะแล้วก็อย่าให้โดน แดดโดนฝนมากเท่านั้นเองครับ
อืม
อาจจะมีการ ใช้หยอดน้ำมันหล่อลื่นบ้างเป็นบางครั้งเท่านั้นเองครับผม
ค่ะทีนี้น้องเอื้องขออนุญาตถามนี้ค่ะอาจารย์เมื่อตอนต้นรายการอาจารย์บอกว่าอาจารย์ได้แนวคิดตัวนี้มาจากในกลุ่มชุมชนหนึ่งแสดงว่าอาจารย์ได้นำเครื่องนี้ไปใช้ในกลุ่มชุมชนนั้นแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะเสียงตอบรับ
ได้นำไปใช้ในกลุ่มชุมชน
ค่ะอาจารย์
เสียงตอบรับโอเคดีมากเลยครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ก็มียอดสั่งจองอยู่หลายเครื่องพอสมควรครับก็ก็ยังผลิตไม่ทันอยู่เหมือนกันเพราะว่า ปกติแล้วในส่วนนี้เนี่ยนักศึกษาจะเป็นผู้ผลิตนะครับแต่ว่า
อืม
นักศึกษาก็มีชั่วโมงเรียนอยู่เยอะพอสมควร <laughs> แต่ละวันก็มีเวลาอยู่นิดนึงเพราะฉะนั้นแต่ละเครื่องกว่าจะผลิตเสร็จก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืมอาจารย์คะทีนี้ปัจจุบันทางด้านเอ่ออาจารย์ออกมาผลิตในเชิงพาณิชย์แล้วเป็นยังไงบ้างคะ อืม
ก็เสียงตอบรับโอเคนะครับโอเค
ค่ะ
เอ่อที่ที่ที่นำไปใช้นะครับ
ค่ะ
โอเคใช้ได้เลยแหละครับ
มีมีปัญหาในตัวเครื่องอะไรอย่างไรบ้างหรือยังคะอาจารย์คะณตรงนี้
ปัญหาตอนนี้ที่ที่นำไปใช้งานที่จำหน่ายไปบางส่วนแล้วเนี่ย เอ่อยังไม่มี feedback กลับมาว่าปัญหาอะไรนะครับ
อืม
แต่ก็ต้องเอ่อ ผมเองก็ต้องคอยพยายามติดตามดูแล้วก็สอบถามปัญหาว่าหลังจากที่ซื้อไปใช้งานแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยครับแต่ว่าเท่าที่ขายไปเนี่ยก็ยังยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะอาจารย์คะทีนี้พอคุณผู้ชมฟังอย่างนี้บางคนบอกว่าเอออยากจะลองเครื่องดูบ้างหรือว่าอยากจะดูตัวเครื่องบ้างอันนี้สามารถติดต่อได้ที่ไหนอย่างไรคะ
ติดต่อได้ที่วิทยาลัยเทคนิคลำพูนจังหวัดลำพูนครับผม
ค่ะอาจารย์มีเบอร์โทรศัพท์ให้คุณผู้ชมได้ติดต่อบ้างไหมคะ
อ่าเบอร์โทรศัพท์ครับ ครับผม
ค่ะ
ฮัลโหลครับเบอร์โทรศัพท์ก็เป็นเบอร์เบอร์โดยตรงของผมนะครับ
ค่ะเบอร์โทร ค่ะ
อ่าศูนย์แปดสี่ครับผม หนึ่งหกเก้า ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ ครับ
ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ นะคะอาจารย์คะ
ครับครับ
ค่ะ อาจารย์คะทีนี้อยากจะให้อาจารย์ค่ะในฐานะที่เป็นทั้งผู้ให้ความรู้แก่นักศึกษาเกี่ยวกับตัวเครื่องนี้แล้วก็เป็นผู้พัฒนาในเรื่องของสิ่งประดิษฐ์สิ่งนี้ด้วยอยากจะให้อาจารย์แนะนำแล้วก็ให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่าเกษตรกรผู้ที่สนใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องนี้ด้วยค่ะ
เครื่องนี้นะครับในในส่วนของ ของเครื่องใช่ไหมครับ ในโทษนะครับในในประเด็นไหนนะครับผม
ให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับน้องๆนักศึกษาแล้วก็เกษตรกรผู้ให้ผู้ใช้เครื่องด้วยค่ะอาจารย์คะ
อ๋อเครื่องนี้นะครับถ้าถ้าเป็นน้องๆนักศึกษาเอ่อเราก็จะประยุกต์งานทางด้านเครื่องกลมาใช้ร่วมกับงานทางด้านไฟฟ้าเข้ามาควบคุมการทำงานทางด้านเครื่องกลเท่านั้นเองครับเป็นเป็นหลักการของการเอ่อการหมุนการส่งถ่ายกำลังนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ทางด้านเกษตรกรเนี่ยนะครับเอ่อ ข้อแนะนำสำหรับเครื่องพวกนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นในเรื่องของประโยชน์นะครับผมผมขอพูดถึงประโยชน์มากกว่านะครับประโยชน์ก็เท่าที่นำไปใช้งานเนี่ยก็จะเห็นประโยชน์ได้ชัดเจนโดยเฉพาะการค้นหูกเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเกษตรกรที่ที่ค้นหูกก็มักจะเป็นเกษตรกรที่มีอายุค่อนข้างจะเยอะแล้วเนี่ยครับก็จะมีปัญหาเรื่องของ เอ่อ ข้อเข่าการเดินมากๆเนี่ยก็จะมีปัญหามากข้อเข่าข้อเท้ากล้ามเนื้อขาอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าถ้าใช้เครื่องนี้แล้วก็ปัญหาเหล่านั้นก็ก็หมดไปครับ
ค่ะ อาจารย์คะวันนี้ต้องขอบคุณทางด้านท่านอาจารย์ที่มาให้ความรู้เพิ่มเติมนะคะกับทางรายการด้วยนะคะโอกาสหน้ามีงานประดิษฐ์เพิ่มเติมขออนุญาตสัมภาษณ์อาจารย์เพิ่มเติมนะคะ
ครับผม ครับผมครับยินดีครับ
ค่ะอาจารย์วันนี้กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทางด้านท่านอาจารย์นะคะที่มาให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องและก็สิ่งประดิษฐ์นี้นะคะมีชื่อว่าเครื่องค้นหูกแบบกึ่งอัตโนมัติซึ่งคุณผู้ชมที่สนใจนะคะสามารถที่จะโทรหาอาจารย์ได้โดยตรงเลยค่ะเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านอาจารย์ได้ฝากไว้นะคะศูนย์ แปด สี่ค่ะหนึ่ง หก เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ คุณผู้ชมสามารถโทรกลับไปหาท่านอาจารย์สอบถามในเรื่องราวของรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะหรือแม้กระทั่งบางท่านบอกว่าเออช่อเอื้องอยากจะดูเครื่องบ้างจังหรือว่าอยากจะไปดูว่าโครงสร้างของเครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะสามารถติดต่อท่านอาจารย์ได้เลยนะคะอาจารย์บอกว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งและที่จะพลาดไม่ได้ค่ะขอบคุณข้อมูลดีๆเช่นนี้นะคะจากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอื้อเฟื้อข้อมูลนะคะให้ช่อเอื้องนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆวันกับรายการเกษตรกรออนไลน์วันนี้หมดหน้าที่ของช่อเอื้องแล้วนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณในการติดตามสวัสดีค่ะ